สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะท่านผู้ชมกำลังอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะคะแล้วก็ช่อง YouTube ฟอร์ด By ดานั่นเองค่ะวันนี้นะคะแหวกแนวนิดนึงนะคะวันนี้น้องดาจะพารีวิวรุ่นของตัว Next Gen Everest นะคะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปเป็นตัว Everest Titanium Plus นั่นเองค่ะแต่ตัวนี้เป็นตัว สี่คูณสอง นะคะราคาเนี่ยจะจำหน่ายที่จำหน่ายอยู่นะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาทค่ะแล้วก็สีตัวขาวมุกนี้นะคะจะเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะแล้วก็เบาะภายในของรุ่นนี้นะคะเป็นตัวสีเบาะพารีนจะเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะถ้าเบาะสีดำไม่ไม่ต้องเพิ่มนะคะแล้วก็จะมีสีเพิ่มก็ที่เพิ่มสี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สี Sedona Orange นะคะตัวนี้สองสีนะคะในรุ่นของตัวเอเวอเรสต์นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้น้องดาจะพารับชมการตกแต่งนะคะของตัวเอเวอเรสต์นะคะตัวท็อปของเรานะคะที่เป็น สี่คูณสอง นะคะว่ามีระบบอะไรบ้างเราก็ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะคะมาเริ่มรับชมกันนะคะแต่ลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันค่ะ ในส่วนของตัวชุดหน้านะคะที่ลูกค้าเห็นนะคะตัวนี้น้องดาเปลี่ยนในส่วนของตัวชุดหน้าเลยนะคะออกมาเป็นชุดสปอร์ตไรเดอร์นะคะตัวนี้เราใส่สเกิร์ตเข้าไปนะคะเป็นสเกิร์ตชุดหน้าแบบใหม่ของตัวเอเวอเรสต์ค่ะตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับตัวชุดครอบที่ทรงสปอร์ตมากๆเลยและทรงเท่มากๆเลยนะคะทำให้รถคันนี้นะคะเอเวอเรสต์เราดูมีมิติที่กว้างขวางขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่ะเขามีตัดลูกเล่นนะคะลูกค้าตรงนี้นะคะทำเป็นสีแดงค่ะเพื่อตัดกับสีขอบสีดำที่เป็นแบบตัวดำด้านของตัว ชุดสเกิร์ตข้างหน้านี้นะคะเราก็ตัดด้วยกับสีขาวลงตัวมากๆเลยมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี แล้วเช่นกันนะคะของรุ่นนี้ค่ะส่วนไฟด้านข้างที่ลูกค้าเห็นตัวนี้นะคะจะมากับตัวชุดสปอร์ตนะคะของไรเดอร์นะคะตัวนี้ลูกค้าสามารถสั่งติดตั้งได้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะที่ลูกค้าสังเกตเห็นก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หน้ามาให้ด้วยนะคะรุ่นนี้นะคะมีมาครบถ้วนมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญกล้องด้านหน้าค่ะตัวนี้โลโก้กระจังหน้าเป็นแบบเดิมลูกค้าเลือกเป็นแบบกระจังหน้าเดิมพร้อมกับตัวโลโก้เดิมแล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องหน้านะคะตัวนี้สามร้อยหกสิบองศาเข้ามาแล้วด้วยนะคะอ่าด้านบนลูกค้าติดคำว่าอะคริลิกตัวนี้นะคะตัวนี้เพิ่มเติมอะคริลิกด้านบนเนี่ยลูกค้าสามารถติดเป็นตัวคำไหนก็ได้ชื่อเราก็ได้หรือว่าจะเป็นชื่อของรุ่นก็ได้นะคะตัวนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมได้เหมือนกันค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะในส่วนของตัวด้านข้างต่อมา ตัวนี้นะคะของในเรื่องของตัวไฟนะคะของตัวรุ่นของตัวสี่คูณสองนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้จะเป็น Multi Reflector นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะให้ความสว่างได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีในส่วนของตัวระบบ Stop and Go เข้ามาให้เราด้วยนะคะ คือเมื่อรถนะคะหยุดด้านหน้านะคะ รถคันนี้ก็จะชะลอหยุดด้วยนะคะ แต่ถ้ารถด้านหน้าเคลื่อนไปด้านหน้า รถคันนี้ก็จะเคลื่อนตามนะคะ ตามที่เขาแจ้งเลยว่าเป็น Stop Stop and Go ที่มีเข้ามานะคะ แล้วก็มาในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยก็จะมาเป็นแบบคิ้วล้อนะคะทำตัวนี้เป็นทำสีเดียวกับตัวรถเลย คิ้วล้อขนาด สาม นิ้วนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตัวล้อแม็กค่ะ ของตัวล้อแม็กเดิมๆของตัว Everest เนี่ยของเราปกติจะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ แต่ถ้า Titanium Plus มันจะเป็นสีเงินนะคะคันนี้ทำสีค่ะ คือทำให้เป็นสีดำดูสปอร์ตดูแบบออกมาหล่อมากๆเลยนะคะ ต่อกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะคะ ที่เป็น bi-turbo ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เป็น สิบ เกียร์แล้วนะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ ของตัว สี่คูณสอง แล้วก็มาต่อมานะคะที่ลูกค้าเห็นด้านข้างเนี่ยในส่วนของตัวกระจกด้านข้างของเรานะคะ ที่เราสังเกตได้เลยคือ Titanium Plus เขาจะคงในในส่วนของตัวสีโครเมียมนะคะ ของตัวกระจกด้านข้างพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแล้วก็จะมีกล้องนะคะใต้อยู่ใต้ตรงนี้ด้วยนะคะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศา เวลาเราเปิดประตูนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟนะคะ เพื่อส่องความสว่างแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ อ่ามาดูกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวกุญแจ smart keyless ค่ะ ตัวนี้สามารถคลายล็อกรถแล้วก็ล็อกรถภายในตัวนี้ได้เลยนะคะเพียงแค่กุญแจเนี่ยอยู่ที่แค่ตัวเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่น่าจะลืมแจ้งไปนะคะ ตัวนี้ของเรารุ่นนี้เรามี blind spot แล้วด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นช่วยของในส่วนของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ที่สมมติมีรถมาแทรกนะคะ ตัวนี้ blind spot จะทำงานนะคะ ได้ดีมากๆเลยอ่ากันศาสตร์นะคะ ตัวนี้ติดบานหน้าบานผู้โดยสารเรียบร้อย ฟิล์มเป็นตัวเซรามิกนะคะ ตัวนี้นะคะรับประกันถึงสิบปีที่น้องดาติดให้กับลูกค้าราวหลังคาค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้นะคะ แล้วก็มีการ wrap นะคะ หลังคาตั้งแต่ด้านหน้านะคะ เกือบจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ของตัวรถเป็น wrap สีนำด้านแบบนี้ค่ะ เพื่อให้รถเนี่ยออกมาดูคุมโทนนะคะ แล้วก็ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวเอเวอเรสต์ก็ยังใช้ในส่วนของตัวน้ำมันที่เป็นตัวน้ำมันดีเซลอยู่นะคะ มาต่อกันด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังของ Everest ค่ะ รุ่นคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี ที่สวยมากๆเลย แล้วลูกค้าเนี่ยก็จองกันมาเยอะมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว สี่คูณสอง หรือ สี่คูณสี่ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับอะคริลิกด้านในที่เป็นคำว่า Everest นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาด้านนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้เราด้านหลังเราก็มีมาให้ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน สเกิร์ตด้านหลังค่ะที่ลูกค้าเห็นตัวนี้เป็นสเกิร์ตแบบ ท่อคู่นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบท่อหลอกนะคะอ่าตัวนี้เราจะแจ้งว่าจะเป็นเป็นสเกิร์ตแบบท่อหลอกนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะรุ่นนี้เรานะคะก็จะเป็นฝาท้ายแบบ hands-free แล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ ด้านในเอเวอเรสต์เรากว้างมากๆเลยค่ะลูกค้าสามารถพับเบาะนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรามีในส่วนของตัวการปรับเบาะที่สามแบบแบบไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ปรับตรงนี้นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้ติดตั้งในส่วนของตัวพรมให้ลูกค้านะคะ แบบนี้เลย เป็นรถที่น่าใช้งานแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยด้วยนะคะ แล้วก็มาดูกันในส่วนของตัวภายในของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ตัวรถนะคะรุ่นนี้ที่น้องดาแจ้งไปว่าเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท เพราะว่ารุ่นนี้เป็นตัวภายในสีพาลีนค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นเบาะสีพาลีนแบบนี้เลย ดีไซน์ด้านข้างนะคะ ประตูก็เป็นสีพาลีน สวยมากๆเลยพร้อมกับตัวแอร์แยกอิสระนะคะ ด้านหลังแล้วก็แอร์ด้านบนนะคะที่แยกไว้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟของเราก็แยกมาให้ด้วยพร้อมกับช่องเสียบนะคะ ของไฟนะคะที่ให้ลูกค้าใช้ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวผู้โดยสารแล้วก็มีที่ยึดติด ไอโซฟิก ของเด็กน้อยด้วยนะคะ อันนี้ความปลอดภัยเรื่องฟอร์ดเราแบบคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะในส่วนของตัวเบาะพาลีนนะคะ ที่เราแจ้งไปก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ เรามีถุงลมนิรภัยทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกันที่มีมาให้สำหรับรุ่นนี้คือมีที่หัวเข่ามาเพิ่มนะคะ เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็สามารถปรับระดับนะคะ สูงต่ำของตัวผู้ผู้นั่งและผู้โดยสารเนี่ยได้ทั้งหมด แปด ทิศทาง พร้อมกับตัวไฟหน้าออโต้และที่ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ รุ่นนี้พร้อมกับตัวปุ่ม push start แล้วนะคะ หน้าจอดิจิตอลที่ลูกค้าเห็นด้านหลังนะเรือนไมล์นั้นเป็นขนาด สิบสอง นิ้ว พร้อมกับจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนั่นเองค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Ford Pass พร้อมกับตัว Sync โฟร์ เอ เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะอ่ะต่อมาเลยด้านถัดไปจะเป็นที่แท่นชาร์จไร้สายนะคะ ตัวนี้พร้อมกับตัวที่เสียบ ยู เอส บี ค่ะ หัวเกียร์แบบใหม่ สิบ สปีดนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้าเข้ามาให้เราด้วยค่ะ แบบนี้ครบถ้วนเลยนะคะ เอ บี เอส อี บี ดี มีมาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวรอมป้องกันการพลิกคว่ำเราก็มีเข้ามาให้ด้วยในรุ่นนี้ ความปลอดภัยเรา ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจการออกรถในส่วนของตัวรุ่น Everest นะคะ ที่เป็น Next Gen ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ ตัว Trend ตัว Sport นะคะ หรือจะเป็นตัว Titanium Plus นะคะ สี่คูณสอง สี่คูณสี่ ตอนนี้น้องดาก็มีรถส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ ติดต่อเข้ามานะคะ สอบถามต่อโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็แจ้งได้เลยว่าอยากแต่งชุดแต่งเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็เรามีในส่วนของตัวส่วนลดนะคะ ให้กับลูกค้าหรือลูกค้าจะเลือกเป็นดอกเบี้ยพิเศษ ที่เป็นดอกเบี้ยต่ำก็มีให้เช่นกันค่ะ หรือเป็นชุดแต่งแบบหล่อๆแบบคันนี้นะคะ ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อย่าลืมนะคะติดต่อเข้ามาเรามีบริการนะคะเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านนะคะแล้วก็รับส่งนะคะ รถคันนี้ถึงที่บ้านลูกค้าอย่างปลอดภัยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กำลังใจกับดาในการขึ้นยอดวิวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ